เป็นนี่เลี้ยงดีครับ กินนะครับกล้วยด่าง ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับความที่ช่องคาม Channel นะครับวันนี้นะครับความก็ได้มาสังเกตแล้วก็มาดูนะครับการเลี้ยงตั๊กแตนของคุณครูพี่บ๊อบหลังจากที่ความทำคลิปลงไปตอนที่มัน คุณครูพี่บ๊อบนะครับสั่งไข่ นะครับไอปาตังก้ามาแต่ตอนนี้ก็คือมันก็โตแล้วนะครับในระดับหนึ่งประมาณ 2 อาทิตย์ก็คือประมาณ 14-15 วันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการของมันแล้วก็การให้นะครับอาหารของคุณครูพี่บ๊อบกันนะครับผม
โอ้หมู่บ้าน2 ชั่วโมงหอดย่างก็
ครับตอนนี้พี่บ๊อบก็กำลังให้หญ้าหวานแก่ตั๊กแตนนะครับในรอบเช้านะครับดู ตอนนี้ตั๊กแตนนี้ก็อายุนะครับใกล้ถึง 45 วันแล้วนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวก็อีกสักพักก็จะให้ไข่แล้วนะครับ ดูนะครับเต็มเลยครับนี้ อันนี้เป็นหญ้าหวานที่ซื้อมานะครับผม
สัมภาษณ์เจ้าของด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่เพาะไอนะครับปลูกผักนะครับไฮโดรโปนิกนะครับของพี่บ๊อบ ซึ่งตอนนี้มันหน้าฝนยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าทำแล้วคือปัญหาเกี่ยวกับ รานะครับมันขึ้นบ่อยขึ้นเยอะนะครับในหน้าฝน นะครับ อันนี้ให้เลยครับผม โรงเรือนนี้นะครับ ตัวนี้พี่ว่าอายุกำลังได้ประมาณกี่วันนะครับนี่2 อาทิตย์เนาะ ใช่ไหมประมาณ2 อาทิตย์ไหม
วันที่อามาเนี่ย
ก็ตีเฉลี่ยประมาณ2 อาทิตย์คือประมาณ
วันที่อามา
14-15 วันนะครับ กำลังเริ่มโตเลยนะครับ เยอะมากนะครับ นะครับ แล้วก็โรงเรือนนี้นะครับอันนี้หญ้าหวานนะครับ ดูนะครับ ดิ้นกันแตรวแตรวแตรวเลยนะครับข้างใน เยอะมากครับ
ไปเอากล้วยมาให้ก่อน
ดูนะครับผมกำลังเริ่มโตกันครับ นอกจากให้หญ้าหวานแล้วก็พี่ว่ายังให้ไอใบตองนะครับ ให้มันกิน นะครับโรงเรือน ก็หญ้าหวานที่ให้แล้วก็เนี่ยครับมี ใบตองนะครับใบตอง นะครับใบตองหญ้าหวาน อาหารโปรดของตั๊กแตนเขาเลยนะครับหญ้าหวาน กินทั้งใบกินทั้งแต่กินต้นมันด้วยนะครับต้น ของหญ้าหวานต้นอ่อน นี่นะครับนี่เยอะเลยนะครับ นะครับเขาไต่ ดีนะครับ ดูภาพ
ตั๊กแตน VIP ครับ
มัน
กินกล้วยด่าง
ตั๊กแตนนี่เลี้ยงดีครับ กินนะครับ กล้วยด่างนะครับ อันนี้ก็เป็นใบตองของ อะไรนะพี่ว่า
ปลาปัว
นะครับ ใบตองปลาปัวนะครับ กล้วยด่างปลาปัวนะครับ กินดีมาก เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ย กล้วยด่างเนี่ยก็ราคาถือว่า ขึ้น top เลยนะครับ ไล่ลงมาตั้งแต่เดงอินโดฟลอริดานะครับ ไล่ลงมาก็พวกตระกูลปลาปัวตระกูล นะครับ ตานีด่างพวกนี้ไล่ลงมาหมดเลยครับ นี่ครับ ยัดให้ไปเลยครับ พี่บ๊อบให้ประมาณวันละกี่ก้านนะใบตอง <laughs> จนจะหมดต้นแล้วนะครับ ให้ทุกวัน
มีเท่าไหร่ก็หมดครับ
มีเท่าไรก็หมดครับ คือตั๊กแตนเขากินหมดจริงๆครับ โดยไม่ต้องให้น้ำครับหญ้าหวาน ให้ทิ้งไว้เลยนะครับ ผมเลี้ยงง่ายครับผม นะครับนี่ก็เป็นโรงเรือนนะครับที่2ที่3ของคุณครูพี่บ๊อบนะครับ ในการเลี้ยง ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ ผม ก็ทำแบบดีเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มีซิปเปิดเข้าออกให้อาหารนะครับ ผม ก็ถือว่า กำลังเติบโตนะครับใน อาชีพตรงนี้นะครับ ผมเพราะว่า คนก็เริ่มหันมาเล่นหันมาเลี้ยงกันเยอะนะครับ ผมสั่งไข่สั่งอะไรมาเพาะนะครับ ผม ก็แนะนำว่าสั่งไข่มาเพาะเอาดีกว่าครับ อย่าไปซื้อเป็นตัวแล้วมาเอาไข่ครับ ปกติเพราะว่าทางฟาร์มเขาก็จะ นิยมขายเป็นไข่มากกว่าครับ ส่วนตัวก็ มีแต่ปล่อยแล้วก็ไปประกอบอาหารนะครับ ไปทอดนะครับ ไป คั่วอะไรแบบนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอาร์มด้วยนะครับ ผมในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ